เฮ้ยกับปัสปทีวีน้องชาวไทยทั้งหลายแห่งคลิปนี้จะมารีวิวผลแชร์จากกาวพีออนไลน์ อะไร คือวันนี้ก็จะมารีวิวผลกาวจากกาวพีนี่แหละ ไม่ใช่ดีผลขาวผลแชร์ หายไปไหน ก็ ถ้า อยากดูไปเลย แต่ผมจะ เอา skill ที่เป็น skill สุดท้าย นะ ค่ะ มันคือการเปิดโหมด โอเค โอเคไหม อันนี้ที่กด skill ไปแป๊บ แบบนี้ก็ไม่ใช่ ยังไม่รีวิวนะ แค่เผลอกด คลิปหน้าอาจจะมาสอนฝาก็ได้ถึงเวล1ถึงเวล 1,000 แต่มันจะฟาร์มได้ไหมแน่นั่นนะ มันก็คือปัญหา เพราะกรอบฟาร์มมัน แบบนี้เน้นฟาร์ม ไม่มี quest แต่เหมือนเน้นฟาร์มฟาร์มเงิน ก็ไม่รู้รีวิวทำไม แต่เมื่อไหร่จะรีวิวอ้าว หลังจากการ ยังไม่รีวิวแล้วก็จะมารีวิว กัน กด E skill แรก คือ สีเหลืองสีแดงแล้วก็มีกระดูกขึ้นมาไม่รู้ คือว่าอะไร กด R จะมีหัวกระโหลกแต่กดค้างไม่ได้ กด F คือการบิน ถามว่าบินเร็วไหมก็ รู้สึกช้า เพอ ช้ากว่า ขนฟินิกซ์ นะ ช้ากว่าผลมังกรที่เคยรีวิวไป แล้ว skill ที่ไม่รีวิวหรอกครับมันคือ skill ที่3ใช่แต่มันคือการเปิดโหมด ซึ่งการเปิดโหมดก็ต้องเอาสุดท้าย เปิดโหมด จะมีไฟสีฟ้าอยู่ในตาเรา ก็แบบแซนเอาจริงอะ่ะ กด E สามารถกดค้างได้ มันจะมีหลายอันอะ ออกมา ไม่เห็นใช่ไหม ดู นี่หลายอันหลายอัน กดค้างได้ แต่เสีย stamina เยอะมาก ก็ damage เยอะอยู่ กด R คือการเรียกรัวรัว damage อัน เกมนี้ผมซึ่งชอบมากเลยกด T แล้วก็กด R ค้าง ว้าว หมด หมดหมด ยังรีวิวไม่ครบเลย ก็ต้องอุบไป ชุบ ชุบ โอเค stamina จาก มากด T เอากด F จะเร็วขึ้น ดูนะ กดที่ ไฟหายช้าขึ้น แต่จะเสีย stamina น้อยมากอะเสียนิดเดียวแล้วก็เพิ่ม ถือว่า skill บินแบบไม่ใช้ skill T ก็ ดี แต่ถ้า ถามว่าอันไหนเร็วกว่าก็กด T แล้วก็บิน เร็วกว่า จะมาวัด ความเร็วนะ อุ๊บ กด F ดูจากตรงนี้ คิดว่ากดค้างแล้วก็ปล่อยมันจะเป็น รอยให้เลยนะเนี่ย นี่ดูสังเกต stamina หลอดสีฟ้าด้วย เมื่อกดที นี่ พอเร็วขึ้นไหมพอเร็วเยอะไหม กด ดูกดที่ นี่เร็วขึ้นรู้สึกเร็วขึ้นไหม ไม่รู้สึกเร็วขึ้นก็ให้มันเร็วขึ้นดิ เพราะผมเห็นมันเป็นเร็วขึ้น ก็มีแค่นี้ ก็มา รอความเร็วของกดทีแล้วไปกดทีแล้วก็ รีวิว skill คนแชร์หมดเลยอ่ะก็จะไปแล้ว ที่ต่อไปมาสอนฟาร์มเวล1ถึงเวลพันแต่ต้องไปศึกษาก่อนว่า มันฟาร์มตั้งแต่กดไหน ต้องไปดูประวัติก่อนจะถึงเวลพัน เวลพัน อาจจะทำเป็นประโยชน์ให้กับคนอื่นก็ได้ เป็นประโยชน์ให้กับคนอื่นก็ได้ เพื่อผลก็ต้องการคลิปแนวแบบนี้ด้วย ก็ไปแค่นี้แหละ คลิปหน้าจะมาสอนฟาร์มเลเวล1ถึง100 แต่ถามว่านานไหม นาน หรือเปล่าไม่รู้แต่ผมจะตัดให้มันย่อที่สุด ปกติผมก็ไม่ตัดต่ออยู่แล้ว แล้วก็ลงไปป่าๆแล้วก็เอา ภาพที่ตัดต่อก็ ภาพที่ตัด มาลง YouTube เลยครับนี่ ก็มีแค่นี้แหละ บ๊ายบาย